วันนี้เรามาดูรถอีกคันซึ่งรอปล่อย ใกล้จะปีใหม่แล้วก็ลูกค้าก็ทยอยรับรถกลับบ้านปีใหม่ คันนี้ก็จะเป็นรถครอบครัว เป็น Isuzu MU-X 1.9 Ddi ตัว Active เกียร์ออโต้สีขาวมุก รุ่น Active จะมี 2 สีให้เลือก จะมีสีขาวมุกกับสีบรอนซ์เงิน ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,154,000 ถ้าเป็นสีขาวมุกเพิ่ม 12,000 รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นเลย ลูกค้าตอบรับดีมากๆ เพราะว่าเป็นเกรดที่ลูกค้าราคารุ่นประหยัด แต่ออปชั่นหลักๆมีให้ครบอย่างเช่นไฟหน้า Bi-Beam LED อย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็นแบบไฟแบบตัวท็อป โครงสร้างของหลอดไฟก็เป็นแบบตัวท็อป รุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็โฉม 2023 นี่เพิ่มออปชั่นมาก็จะมีกล้องสองหลังเพิ่มขึ้นมาด้วย เป็นเครื่อง 1,900 ซีซี เครื่องที่ใช้ก็เป็นเครื่อง 1,900 ซีซี เครื่องตัวเดียวกับตัวท็อปเครื่อง 1,900 เหมือนกัน เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว Overhead Camshaft รุ่นเครื่องยนต์ก็ RZ4 ETC เป็นเครื่อง 1,900 ซีซี จุดเด่นของรุ่นนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวขึ้นที่ด้านข้างตัวรถ ส่วนกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ ขนาดใหญ่ ปรับไฟฟ้าด้วยกระจกมองข้าง ส่วนลายล้อก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย จะเป็นเหมือนกับรุ่นตัวปิกอัพเกรด LDA แต่ว่าเอามาใส่ใน MU-X รุ่น Active แล้วก็ครอบเบรกระบายครีบระบายความร้อนขนาดใหญ่ แล้วก็ตัวจานเบรกขนาดใหญ่ด้วย ดุมล้อก็จะเป็นสีเงิน Isuzu สีเงินแบบนี้นะครับ ตัว Active ช่วงล่างเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้น มาเพราะคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนี่ครับ ยางก็ใช้ของ Bridgestone Dunlop เลย คันนี้ใช้ของ Dunlop นะครับ ถ้าเป็นของปิกอัพก็จะเป็น Bridgestone รุ่น Active ตัวนี้นะครับอ้าวใส่กันสาดใส่ฟิล์มให้เรียบร้อยเลยรุ่น Active นี่เลย มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถสีขาวนะครับตัวนี้กันสาดก็ใช้แบบนี้นะครับ เวลารถกระจกลงนี่ เวลาร้อนๆรถกระจกลงนะครับ เราลืมรถกระจก เวลาฝนตกน้ำไม่สาดเข้าตัวรถนะครับ กันสาดช่วยได้ ฟิล์มก็ใส่ให้เรียบร้อยเลยนะครับอ้าวแล้วมาดูตรงประตูนิดนึงนะครับ แผงจะประตูจะกุนุ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่ปรับกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปิกอัพเหมือนกันนะครับ ใช้บิดทีเดียวแล้วก็โยกเอานะครับ ส่วนกุญแจจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบรีโมทนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเนี่ยเขาโยกขึ้นข้างบนนะครับ จะมีตัวฟังก์ชันปรับเครื่องเสียงด้วยที่พวงมาลัย ส่วนคันเกียร์ก็จะเป็นแบบนี้เลย 6 สปีด สามารถปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับ มีตัว P ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว D ตัวนี้สามารถที่จะปลดล็อกให้เป็นเกียร์ว่างได้ในขณะที่เราจอดในห้างนะครับ เพื่อสามารถเข็นรถได้นะครับ เบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ เป็นแบบนี้เลย ไม่ต้องเป็นใช้แรงดึงมากๆนะครับ แล้วก็ auto brake hold ด้วย เวลารถติด นานๆเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะปล่อย เบรกได้นะครับ เวลาเราเบรกดู แล้วเติมคันเร่งไปเวลารถออก ก็จะออกได้ปกตินะครับ แล้วก็เบรกก็จะปลดล็อกให้อัตโนมัติ ส่วนตัว ปรับแอร์ก็จะเป็นแบบ manual บิดเอา มีไล่ฝ้าด้านหลัง แล้วก็จะมีปุ่ม น้ำยาแอร์แล้วก็ปุ่มพัดลม ส่วนจอ ก็ได้จอขนาด 7 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้เลย นะครับแป๊บหนึ่งแล้วก็มีปุ่ม ฟังก์ชัน ไฟฉุกเฉินด้วยครับผมตัวนี้นะครับ กระจกสองหลัง อันนี้ไฟแผนที่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ที่ใส่แว่นตา มีไฟส่องแผนที่ในตัวด้วยนี่ครับผม ส่วนหลังคาก็จะเป็นสีนี้นะครับ เป็นสีออก ขาวขุ่นหน่อย เป็นแบบสีแบบนี้นะครับ ข้างในกว้างสูง คนสูง 170 นั่งสบาย ส่วนรุ่น Active นี่ เบาะนั่งจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ ปรับได้ถึง 6 ทิศทาง มีอกกระชับด้านข้างด้วยนะครับ มีด้านข้างนี่เบาะนั่งนี่นั่งนุ่มนะครับ นั่งสบาย อกกระชับกับสรีระร่างกายนะครับ มีที่พักศีรษะด้วยนะครับ ตัวนี้ ข้างในก็เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นแบบ นี้เลยนะครับ